ครับวันนี้ก็มาพบกับกิ่งตามเดิมนะครับสำหรับวันนี้กิ่งจะมาพูดถึงในเรื่องของ Complex Number แล้วก็หรือจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งพื้นฐานในเรื่องของจำนวน เชิงซ้อนเนี่ยหลักเลยก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันก็คือ z จะอยู่ในคู่ลำดับ x กับ y uniform มันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมและเราจะเรียกไอ้เจ้า z เนี่ยเราเรียก z เนี่ยว่าส่วนที่เป็นจำนวนส่วนที่เป็นจำนวนจริง หรือ real part อันนี้คือจำนวนจริง อันนี้คือส่วนที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ส่วน y เนี่ยเราเรียกว่าเป็นส่วนของอ่า imaginary part หรือส่วนของจำนวนจินตภาพ จำนวนอ่า จินตภาพ นั่นเอง นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้เราสามารถเขียนออกเป็นได้ x เนี่ย x เท่ากับ จำนวนจริงของ z และ y คือจำนวน จินตภาพหรือ imaginary ของ z นั่นเองนะครับ ซึ่ง จำนวนจินตภาพเนี่ย y หรือหรือ i เนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของคู่อันดับฟังก์ชันก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า imaginary imaginary unit คือหน่วยของจำนวนจินตภาพนั่นเองนะครับ และมัน ถูกเขียนในนามของ i นั่นเอง ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับ i กันว่า i นั้นเป็นลักษณะอย่างไง ยังไง เออ นะ ผิดบ่อยจริงๆ i คือ จำนวนจินตภาพถูกไหม imaginary i ก็คือมาจาก imaginary นั่นเอง ต่อมาตามหลักความเป็นจริงแล้วในการถอดเครื่องหมาย square root เนี่ย มันจะเป็นเพียงจำนวนเต็มบวกเท่านั้นถูกต้องไหมถ้าเมื่อเราเรียนตอนสมัยก่อนๆเนี้ย ตอนอนุบาล เออ เราเรียนตอนอนุบาลเนี่ย เวลาเราถอด root เนี่ย มันอาจารย์จะมาบอกว่า นี่นักศึกษาเวลาเราถอด root เนี่ย ในเครื่องหมาย root อ่ะ ห้ามติดลบนะ ถ้าติดลบอ่ะ มันหาไม่ได้นะ แต่ตอนนี้พอเราโตขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์ก็จะบอกว่า เอ้ย เครื่องหมาย ในเครื่องหมาย root เนี่ย มันสามารถติดลบได้นะ โอเคป่ะ แล้วเราก็จะเกิดอาการงงเกิดขึ้น เขาจึงมีเรื่องของ Complex Number หรือจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มาให้เราศึกษากันเพื่อให้เราสามารถคำนวณกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูว่า อ่า อย่างเช่น อ่ะ i ถ้า i เดียวเนี่ย มันแทน square root ลบหนึ่งโอเคป่ะ อันนี้เราต้องจำนะ i กำลังสอง i กำลังสอง i กำลังสองมันคืออะไร i กำลังสองมันเกิดจาก i คูณกันสองครั้งใช่ไหม i คูณกันสองครั้ง เดี๋ยวขอแยกเอามาเขียนตรงนี้นะ i คูณกันสองครั้งก็คือ square root ลบหนึ่งคูณกับ square root ลบหนึ่งถูกไหม square root ลบหนึ่งคูณ square root ลบหนึ่ง square root มันคูณกับ square root เครื่องหมาย square root มันหายไปถูกป่ะ มันจึงเหลือกลายเป็นลบหนึ่งนั่นเอง ต่อมา i กำลังสาม i กำลังสามเนี่ย มันก็คือคูณกันอีก square root ลบหนึ่งถูกต้องมา เพราะอันเนี้ยมันได้ลบหนึ่งอยู่แล้ว ก็เติมลบข้างหน้า มันจึงกลายเป็นลบ square root ลบหนึ่งเป็นแบบนี้นี่เอง และ i กำลังสี่ i กำลังสี่เนี่ย มันก็คือคูณกับ square root ลบหนึ่งออกไปเพื่อให้มันครบอะไร มันครบสี่ตัวถูกป่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่เมื่อคูณกันครบสี่ตัวเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นกลายเป็นอะไรกลายเป็นบวกหนึ่งถูกไหมทำไมถึงกลายเป็นบวกหนึ่งเดี๋ยวกิ่งจะอธิบายให้ฟังก็คือ ตรงเนี้ย i กำลังสามอ่ะมันคือลบ square root ลบหนึ่งถูกไหมลบ square root ลบหนึ่งแล้วมันก็ยังคูณกับคูณกับอะไรคูณกับ square root ลบหนึ่งไอ้เจ้า square root ลบหนึ่งคูณกับ square root ลบหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับ i ยกกำลังสองถูกป่ะมันคือลบหนึ่งแต่เนื่องจากเนื่องจากอะไรล่ะไอ้ลบหนึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นไหมมันติดลบอยู่เพราะฉะนั้นลบลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งมันจึงกลายเป็นบวกหนึ่งนั่นเอง และเมื่อถ้าเราทำ i กำลังห้าอ่าสมมติสมมติพี่ทำ i กำลังห้าให้ดูอ่าถ้าเป็น i กำลังห้ามันก็คือคูณกับ square root ลบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนั่นเองเป็นครับสำหรับต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือการบวกนั่นเองนะครับในการบวกของอ่าจำนวนเชิงซ้อนของอ่าหรือ complex number เนี่ยการบวกเนี่ยมีหลักการง่ายๆ คือเราสามารถบวกได้ตามปกติเหมือนที่เราบวกจำนวนเลขและสามารถสลับตำแหน่งเคลื่อนที่ได้ตามปกตินั่นเองนะครับ อย่างเช่นแต่รูปแบบยูนิฟอร์มของมันเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ z เท่ากับอ่า x บวก iy แต่ในทางในสมัยที่เรียนตอนม สี่ ถึงม หก นะครับ น้องๆที่เรียนม สี่ ถึงม หก เนี่ย เราจะใช้ z เท่ากับ x บวก iy แต่ถ้าเราเรียนในระดับสูงขึ้นไปเนี่ย เมื่อเราใช้ i เนี่ย เราจะเจอปัญหาพบว่าหากเรามีการเรียนเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าเนี่ย i มันคือกระแสถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเขาจึงคิดค้นอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ไม่ให้ซ้ำกับ i นั่นก็คือ j นั่นเองนะคะ ก็คือ z เท่ากับ x บวก j y นั่นเองอ่ะอันนี้เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับตัวอักษรเพื่อให้กับตัวแปรนั่นเองนะครับอ่ะเราก็มาดูว่าการบวกการบวกการบวกของจำนวนเชิงซ้อนนั้นเป็นยังไงเราก็มาดูอ่ะก็คือ การบวกนะ x หนึ่ง x หนึ่งบวก i y หนึ่ง แล้วก็บวกกับ x สองบวก i y สองแต่ในที่แต่ในที่นี้เนี่ยพี่ขอใช้อ่าเป็น i ก่อนละกัน ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเขียน ให้มันเท่ากับอ่าเราต้องใช้เท่ากับฝั่งนี้ละกัน มันมีค่าเท่ากับ มันมีค่าเท่ากับ x หนึ่งบวก x สองโอเคไหม x หนึ่งบวก x สองแล้วก็บวกกับ y y หนึ่ง y หนึ่งบวก y สอง ที่พี่เอา i มาเขียนไว้ข้างหน้าเพราะว่ามันใช้ i เป็นตัวร่วมจึงดึง i ที่เป็นตัวร่วมเนี่ยออกมา รูปแบบมันจะเป็นแบบนี้ อ่าถูกต้องไหมเดี๋ยวพี่จะพาทำอ่า แบบฝึกหัดดูสักหนึ่งข้อละกัน อ่ะเอาเป็นข้อนี้ละกันนะ เป็นอ่า z หนึ่งเขากำหนดมาให้เขากำหนดมาให้ z หนึ่งเท่ากับ z หนึ่ง เท่ากับแปดบวก สาม i แปดบวก สาม i z สองเท่ากับเก้า ลบ สอง i อ่าเราจะมาบวกกันจะบวกกันได้ยังไง เราก็มาตั้งเลย เป็นแบบนี้ z หนึ่งบวก z สองถูกไหม z หนึ่งบวก z สองมันก็คือเท่ากับ แปดบวก สาม i ถูกต้องไหมแปดบวก สาม i บวกกับเก้าลบ สอง i นั่นเองเก้าลบ สอง i โอเคไหมแล้วก็มาบวกกันเลยเขาบอกว่า x หนึ่ง x หนึ่งคือตัวนี้อ่ะ x หนึ่ง อันนี้คือ x หนึ่ง y หนึ่ง อันนี้คือ x สอง y สองถูกไหมเขาบอกว่าให้นำ x หนึ่งบวก x สองก็คือตัวนี้กับตัวนี้มันก็คือแปดบวกเก้านั่นเอง อ่ะแปดบวกเก้าแล้วก็บวกกับ บวกกับอะไรอ่ะ i ใส่ไว้ก่อนบวกกับ y หนึ่ง บวกกับ y หนึ่งก็คือตัวนี้ y สองก็คือตัวนี้มันก็คือ สาม บวกกับอะไรบวกแต่มีเครื่องหมายสอง สองมันติดลบใช่ไหมจึงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของเราเนี่ยมันก็คือ มันก็คืออะไร สิบเจ็ดบวก i นั่นเองอันนี้คือคำตอบที่เราได้มาถูกต้องไหมเพราะว่าอันเนี้ยสามลบหนึ่งมันก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณ i ก็ได้ i เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดอ่ะโอเคนะครับสำหรับการบวกส่วนต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของการคูณกันบ้าง อ่ะการคูณนะครับ อ่าการคูณ การคูณเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก การคูณก็เหมือนการจับคูณกระจายเหมือนปกติที่เราคูณกันใน ในตัวเลขปกติที่ไม่ใช่จำนวนเชิงซ้อนนั่นแหละ อ่าเราก็มาดูละกัน มันจะเป็นแบบนี้ ฟอร์มของมันนะครับ จะเป็น x หนึ่งบวก iy หนึ่งอันนี้ คูณกับ x สองบวก iy สอง ซึ่งตัวนี้เครื่องหมายมันจะเป็นลบหรือจะเป็นบวกก็ได้นะครับ แต่สังเกตดูว่าจะมีวงเล็บเนี่ยสองชุด นั่นก็คือมันคูณกันอยู่นะครับ ก็คือการคูณแล้วก็คูณแบบกระจายปกติเลย กระจายปกติคือยังไงล่ะ ก็ไอ้เจ้า x หนึ่งเนี่ย คูณ x หนึ่งคูณกับ x สองถูกไหม x หนึ่งคูณกับ x สองมันก็จะได้เป็น x หนึ่ง x สองถูกไหมต่อมา เส้นที่สองเป็น x หนึ่งกับ iy สองก็เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมเพราะมันเป็นบวกคูณกับบวกก็จะเป็น x หนึ่ง x หนึ่ง อ่า i y สอง อ่าเส้นต่อมาจะเป็นฝั่งนี้เพราะว่าชุดนี้ตัวนี้หมดไปแล้วถูกไหมต่อมาจะเหลือตัวนี้มันก็จะเป็น iy หนึ่งคูณกับ x สองก็จะได้เป็น อ่า x สองคูณกับ i y หนึ่ง เมื่อคูณตัวนี้แล้วด้านหลังเอ๊ะเสียใจต้องไปคูณด้านหลังด้วยนะคูณตัวเดียวไม่ได้มันจึงมาคูณกับด้านหลังอีกก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น บวกกับ iy หนึ่งคูณกับ i y สองอันนี้คือรูปแบบนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูละกันเพื่อจะให้อ่าเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น example อ่า พี่ใช้ แซด หนึ่ง แซด สอง จากโจทย์การบวกข้อที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ พี่เอาตัวเลขมาเลยนะแปดบวก สาม ไอ คูณกับ เก้าลบ สอง ไอ อ่าการคูณปกติถูกไหม โยงเลยครับน้องๆมันก็จะเป็นแบบนี้ แปดคูณกับเก้า แปดคูณคูณกับเก้า แปด เก้าเป็น เจ็ดสิบสองถูกไหมอ่าด้านหน้าไปแล้วโอ้ยโอ้ยด้านหลังไม่ยอมนะด้านหน้าได้แล้วต้องมาคูณด้านหลังอีกแปดคูณสองเป็นสิบหกแต่เผอิญว่าหน้าสองเนี่ยมันติดลบอยู่จึงกลายเป็นลบสิบหก ไอ นั่นเองต่อมาแปดเสร็จเรียบร้อยละยังเหลือ สาม ไอ ถูกต้องไหม สาม ไอ ยังไม่ได้คูณกับใครเลย สาม ไอ เดี๋ยวน้อยใจก็คูณให้มันด้วย สาม ไอ คูณกับเก้ากลายเป็น หน้าเป็นเครื่องหมายบวกหมดนะ จึงกลายเป็นบวกเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด i อ่า ต่อไปยังเหลือ สอง i อีก สามคูณสอง ช่วงเนี้ยน้องๆต้องดูนะ ผิดกันเยอะมากก็คือสามคูณสองเนี่ย มันติดลบถูกต้องไหมอ่า เราใส่ลบไว้ก่อน มันติดลบ ตรงนี้กลายเป็นลบเท่าไหร่ สามคูณสองเป็นลบหก i i ของเราต้องกำลังสองด้วยถูกต้องไหมเพราะว่ามัน สาม i คูณกับลบ สอง i i เราต้องกำลังสองด้วย แต่เผอิญว่าอย่าลืมกันเชียวว่า x เอ้ย i ยกกำลังสองเนี่ย มันมีค่าเท่ากับลบหนึ่งถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วลบหนึ่งของ i ตัวเนี้ยของพจน์นี้นะ ของพจน์นี้เนี่ย มันก็คือลบหกถูกต้องไหมแล้วยังลบมันยังหกเนี่ยยังคูณกับ i อยู่ ซึ่ง i กำลังสองมันคือลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือบวกหกนั่นเองพจน์นี้จึงกลายเป็นเบ็ดเสร็จจึงกลายเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสองบวกหกแล้วสองตัวเนี้ยมันมีตัวร่วมเหมือนกันก็คือ i ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้ว จึงเป็นเท่าไหร่ลบสิบหกบวกยี่สิบเจ็ด i ลบสิบหกบวกยี่สิบเจ็ด i เป็นเท่าไหร่สองตัวเนี้ยเป็นบวกสิบเอ็ด i นั่นเอง อันนี้จึงกลายเป็นเบ็ดเสร็จกลายเป็นเจ็ดสิบแปดบวกสิบเอ็ด i อ่า อันนี้เราก็ได้คำตอบออกมามันเป็นประการชนิดนี้เองนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงในเรื่องของการลบ การลบเนี่ยจะมีหลักการ การลบนะ การลบจะมีหลักการคล้ายๆ หลักการเดียวกับการบวกเลย การลบจะมีหลักหลักการเดียวกับการบวก อ่า หลักการเดียวกับการบวกมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน การคูณไปแล้วนะ การคูณไปแล้ว ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการลบบ้าง อ่า การลบ อ่า การลบ การลบของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง ถูกต้องไหมสมมติเขามีให้โจทย์มาให้เรา มันก็คือเอา x หนึ่ง ลบ x สอง นั่นเอง แล้วก็บวกกับ i y หนึ่ง ลบ y สอง เป็นแบบนี้ อย่างเช่น พี่จะยกตัวอย่าง พี่จะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นเอ่อพี่ตั้งโจทย์มาใหม่ละกันนะ ขอเป็นตัวนี้ แซด หนึ่ง เท่ากับ แปด บวก ห้า ไอ แซด สอง มีค่าเท่ากับ สิบ ลบ แปด ไอ อ่ะ ตัวเลขอย่างนี้แหละ ไม่ห่างไปไหนเลย แล้วก็มาดูว่ามันสามารถกระทำกันได้ยังไงบ้าง อ่า มาดูอย่างนี้เลย ตาม step ของเราเลยใช่ไหมมันก็คือ z หนึ่ง z หนึ่งลบ z สอง มันก็คือ x หนึ่งของเรา x หนึ่งคือแปดใช่ไหมแปดลบสิบ การลบเราจะสลับตำแหน่งไม่ได้นะครับ ถ้าเขาให้ z หนึ่งมาก่อน แล้วก็กระทำด้วย z สอง แล้วก็ต้องตั้งตามนั้นแปดลบสิบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกไว้ก่อน i y y หนึ่งของเราคือ ห้า i ถูกไหมลบ y สองของเราคือลบ แปด i อ่าอย่าลืมเอาเครื่องหมายมาด้วยนะ ลบ แปด i อ่ะ i i มันแยกออกไปแล้ว i มันแยกออกไปละ มันจึงเป็นลบ แปด i แบบนี้ ห้า i ก็มีแล้วนะ i มีละ เพราะว่าพี่ลืมไปว่าตอนแรกที่เราทำคือเราดึงตัวร่วมออกไปเรียบร้อยละ ต่อมาแล้วก็ทำเลยแปดลบสิบเหลือลบสองถูกไหมบวกกับ ห้าลบลบกลายเป็นบวกแปดบวกห้าเป็นสิบสามเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็น สิบสาม i นั่นเอง อันนี้ก็ได้คำตอบออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการบวกกับการลบเนี่ยหลักการเหมือนกันเดะเลย แต่เวลาเราทำเนี่ยเราต้องสังเกตดูเครื่องหมายว่า ข้างหน้าเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบ หรือ i ของเราเนี่ยดึงตัวร่วมออกมายัง ถ้าดึงตัวร่วมออกมาแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ตัวร่วมเหมือนที่ใส่ตะกี้นะ ส่วนถ้าเรายังไม่ดึงตัวร่วมแล้วก็เขียน i หลังตัวเลขตามปกตินั่นเอง อ่า ต่อไปเราจะพูดถึงการการหารนะครับ การหารในเรื่องของ rectangle การหารเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน อ่ะ เราจะมาดูว่ามันมีวิธีการยังไง วิธีการหารนั้นไม่ยากเลย แต่มันอาจจะงงๆนิดนึง เพราะว่าการหารเราจะใช้หลักการของการ conjugate เข้ามาช่วยในการเรื่องของการหารนะครับ conjugate เราจะมาดูว่าการหารจะเป็นยังไง <coughs> การหาร อ่า การหารนะครับ การหาร เขาบอกว่าอย่างเช่นตัวนี้เลย การหารคืออย่างเช่น z พี่ขอเขียนนิยามให้ดูกันละกัน x หนึ่งบวก i y หนึ่งส่วนด้วย x สองบวก i y สองถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นแล้วการ conjugate เราคือ เป็นการเปลี่ยนเครื่องหมายเจ้าอ่า ส่วน ส่วนตัวนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นมันคือเอาไปคูณทั้งเศษและส่วน มันก็จะกลายเป็นอะไรล่ะ มันก็จะกลายเป็น x หนึ่งบวก i y หนึ่งถูกไหมส่วนด้วย x สองบวก i y สอง แต่เนื่องจากเรา conjugate น้องๆสังเกตดูให้ดีนะครับว่าเครื่องหมายตรงนี้เราจะทำการเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนไปยังไง จะเปลี่ยนเป็น x สองลบ i y สอง เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายนี้เฉพาะหน้า i เท่านั้น ส่วนหน้า x จะเป็นเครื่องหมายอะไร เรายังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น x สองลบ iy สอง เพราะเราต้องเอาไปคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเอง ต่อไปการคูณ การคูณก็เป็นการคูณปกติ อ่ะทำปกติเลยเหมือนกับการคูณโดยทั่วไปที่เราทำในเรื่องการคูณมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างข้อนี้ให้น้องได้เห็นกันเพื่อจะให้ชัดเจน อ่ะ example เขาบอกว่า แซด หนึ่ง เท่ากับแปดบวก สาม ไอ แซด สอง เท่ากับ เก้าลบ สอง ไอ เก้าลบ สอง ไอ นั่นเอง อ่ะ แล้วก็มาดูว่าเราจะทำยังไงกัน ตาม concept ของเราเลย อ่ะ z z เท่ากับ x หนึ่ง ของเราคือแปดบวก สาม i ใช่ไหม ก็คือ i เนี่ยเราสามารถเขียนไว้ได้ทั้งหน้าตัวเลขและหลังตัวเลขไม่ผิด เพราะมันถือว่าเป็นการคูณสามารถสลับตำแหน่งกันได้ ถูกต้องนะ อ่ะ ส่วนด้วย แซด สอง แซด สอง ของเราคือ เก้าลบ สอง ไอ เก้าลบ สอง ไอ ถูกต้องไหมถูกต้องนะ ต่อไปเขาบอกว่ามันต้องทำการ conjugate อันเนี้ยพวกนี้นี่แหละเขาเรียกว่าส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่าการเป็นการ conjugate นั่นเอง ส่วนตรงนี้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมคือแปดบวก สาม ไอ แปดบวก สาม ไอ ส่วนด้วย อ่า ส่วนด้วย เก้าลบ สอง ไอ อันเนี้ย part เนี้ยเรายังเขียนไว้เหมือนเดิม part นี้นะครับ part นี้เนี่ยเราเขียนไว้เหมือนเดิม part สีแดงคือเราเขียนไว้เหมือนเดิมลอกโจทย์มาเลย แต่ part ที่เป็นส่วนสีฟ้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการ conjugate ละ เราจะจะสลับเครื่องหมายเฉพาะหน้า i นะจำไว้เสมอว่าเราจะสลับเครื่องหมายเฉพาะหน้า i สลับเอ่อสลับไปเป็นตัวนี้ เอาไปคูณทั้งเศษและส่วนนะเก้าบวก สอง ไอ เห็นไหมเครื่องหมายต่างกันแล้วนะ เครื่องหมายต่างกันแล้วนะ เห็นไหมข้อนี้ก็ต่างกันละ เครื่องหมายจะต่างกับตัวเดิม ตัวเดิมคือตัวนี้ อันนี้สองตัวนี้คือตัวใหม่ เครื่องหมายจะสลับกัน ซึ่งตัวนี้ปกติมันเป็นลบใช่ไหม เรามาทำใหม่ก็จะกลายเป็นบวก ก็จะเป็นเก้าบวก สอง ไอ เอาไปคูณทั้งเศษและส่วน อ่า แล้วก็มาคูณกันเลย สีสวยมาก สีงามอลามหรูชมพูฟ้าจ้ะ แล้วก็มาดูต่อ อ่า สีนี้ว่า อ่า การคูณแล้วก็คูณตามปกติเลย ถูกต้องไหมเป็นการกระจาย เป็นการคูณแบบกระจายนั่นเองก็คือแปด เก้าแปด เก้าแปดเป็นเท่าไหร่ เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ถูกไหม อ่าเรามาดู เก้าคูณกับแปด แปดคูณกับเก้าเนี่ยมันก็คือ เจ็ดสิบสองถูกไหม แปดคูณกับสองเครื่องหมายข้างหน้าเป็นบวกนะต้องพยายามหมั่นดูเครื่องหมายด้วยแปดคูณกับสองก็คือบวก สิบหก i นั่นเองต่อมาสามยังไม่หมดนะสาม สามคูณเก้าเป็น ยี่สิบเจ็ดแต่ยังติด i นะบวก ยี่สิบเจ็ด i บวก ยี่สิบเจ็ด i แล้วก็สามคูณกับสอง i สามคูณกับสอง สามคูณกับสองเป็น หกแต่เนื่องจาก i คูณ i ได้ i กำลังสองซึ่งไอ้เจ้า i กำลังสองเนี่ยมันก็คือ i กำลังสองมันก็คือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นลบหกนั่นเองอ่าข้างล่างเรามาดูข้างล่างบ้างโหเส้นตรงมากข้างล่างเนี่ย เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดถูกต้องไหมเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดต่อไปเก้าคูณสองเป็น สิบแปดบวก สิบแปด i ต่อมา เก้าอันนี้ก็จะเป็นเก้าลบ สอง i คูณเก้าเป็นลบ สิบแปด i นะอันนี้ ลบสองคูณสองมันคือลบสี่แต่เผอิญว่ามันมี i คูณ i เนี่ยจึงเป็น i กำลังสองมันคือลบหนึ่งถูกไหมลบหนึ่งนะลบหนึ่งนะตะกี้ลืมเขียนลบลบหนึ่งมันจึงกลายเป็น บวกหนึ่ง นั่นเอง อ่ะจึงกลายเป็นบวกสี่จึงกลายเป็นบวกสี่นะเพราะว่าสองคูณสองเป็นสี่อ่ะมันก็เป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่มาเขียน ฝั่งนี้นะ พี่จับชุดนี้เนี่ย พี่ขอจับ ไอ้เจ้าก้อนนี้เนี่ยมาเขียนฝั่งนี้นะ เดี๋ยวน้องๆมองไม่เห็น พี่ลอกมาเลยนะเป็นเจ็ดสิบสองบวก สิบหก i บวก ยี่สิบเจ็ด i ลบหก ส่วนด้วย แปดสิบเอ็ดบวก สิบแปด i ลบ สิบแปด i บวกสี่อ่ะแล้วก็มาทำการบวกการคูณปกติ อ่าเรามาดูตัวแรกตัวแรกแล้วก็ตัวไหนที่มันไม่มีตัวไหนที่มันมีตัวร่วมเหมือนกันตัวร่วมเหมือนกันบ้างมันก็คือเจ็ดสิบสองถูกไหมเจ็ดสิบสองไม่มีตัวร่วมกับกับเลยกับลบหกเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสองลบหกเหลือหกสิบหกและสิบหกบวกกับยี่สิบเจ็ดมันก็คือ บวกกับ สี่สิบสาม i นั่นเองใช่ไหมส่วน part ข้างล่างเห็นไหมสังเกตไหมว่าบวก สิบแปด i ลบ สิบแปด i ตัวนี้หมดหมดหายไปเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นแปดสิบห้านี่เราก็ได้คำตอบสำหรับข้อนี้แล้วแค่นี้เอง สำหรับการหารนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเรื่องของการบวก การคูณ การลบ แล้วก็การหารสี่เรื่องด้วยกันนะครับ ที่เราพูดในเรื่องของคลิปนี้ แล้วสำหรับเรื่องต่อไปเราจะพูดในเรื่องของ การแปลงระบบนะครับ ระหว่างจาก rectangular ไปเป็น rectangle ไปเป็น polar form จาก polar form เนี่ยกลายเป็น rectangle เราจะมีการทำกันยังไง เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย